สวัสดีครับ เนื้อหาที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งเล็กๆนะครับ ที่ทุกคนอาจจะมองผ่านไปเฉยๆนะ หรืออาจจะมองข้ามเลย หรืออาจจะมองไม่เห็นนะ อย่างเช่นเรื่องของหนุมานนะครับ ที่ปราสาทพนมรุ้งนะครับ จะมีการจำหลักแกะสลักรูปของหนุมานในหลายๆหน้าบัน แต่ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะว่าหนุมานเนี่ยเป็นตัวละครในรามายณะนะครับ เป็นทหารเอกของพระรามนะครับ แต่ว่ามีหนุมานอยู่บนแผ่นหินอยู่ก้อนหนึ่งนะ ที่ทุกคนจะต้องไม่สังเกตแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังจากนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของคนนุ่งโจงกระเบนนะครับสองคนนะ คล้ายๆโนรานะ ผมดูแล้วเขามีหางเป็นนกเลยนะ เหมือนเขาร่ายรำอยู่ครับ แต่เขานุ่งโจงกระเบน แน่นอนเลยน่าจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ เพราะว่าคนข้างล่างน่ะมีหน้าอกนะ แต่คนข้างบนไม่มีน่าจะเป็นผู้ชาย อันนี้เป็นหนุมานที่อ้วนนะครับ เขาอ้วนทั้งกองทัพเลยนะ เฉพาะหน้าบานอันนี้นะพิเศษเลย เป็นช่างที่ไม่เหมือนใครนะครับ ในการแกะสลักปราสาทหลังนี้นะ อยู่ด้านหน้าเลยใครมาพนมรุ้งนะครับ หันหน้าหาปราสาทขวามือ เจอเลย อันนี้ทำรูไว้ครับยังไม่ได้เจาะ ทางด้านทิศใต้นะครับของปราสาทนะ ท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะดูหนุมานที่คล้ายๆเป็นแนวการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ งานลายเส้นอันนี้นะผมดูแล้วผมนึกถึงอาจารย์อาดาจิ มิซึรุนะครับ อาจารย์นักวาดการ์ตูนชื่อดังชาวญี่ปุ่นนะครับ คนที่วาดเรื่องราฟนะครับ แล้วก็ทัช ทัศยะ ทัชจังเคนจังนะครับ คนที่อายุเลขสี่ขึ้นน่าจะรู้จักเลยอาดาจิ มิซึรุนะครับ ถ้าคนที่ชอบอ่านมังงะนะ นี่ครับลายเส้นเขาอาจารย์อาดาจิ มิซึรุเลยผมเห็นแล้วผมนึกถึงท่านเลย อันนี้เป็นหนุมานนะครับ เขาเหมือนกำลังเหาะนะมือเท้าสะเอวแล้วถ้ามองอีกมุมนี้ก็เป็นรูปอีกมุมหนึ่งนะ เหมือนกับงานศิลปะของทางอินเดียใต้นะครับ ที่เวลาเขาแกะสลักนะครับ เราสามารถมองได้หลายมิตินะครับ หลายกิริยาอาการของร่างกายนะครับ ไม่เพียงมิติเดียวนะ เวลาเรามองมุมต่างๆ ความแสดงออกของตัวละครที่แกะสลักก็จะเปลี่ยนไปตามมุมนะครับของการมองนะอย่างนี้ก็เป็นอีกเป็นอีก character หนึ่งของหนุมานนะครับ ผมจึงคิดว่าผู้ที่สร้างสรรค์งานชิ้นนี้ขึ้นมานะเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดานะเป็นคนพิเศษนะครับ เพราะว่างานลายเส้นอันนี้มันจะแปลกจากการแกะสลักในตัวปราสาทพนมรุ้งโดยรวมทั้งหมดเลย ผมกำลังยืนอยู่บนปากปล่องภูเขาไฟนะครับ อันนี้ unseen ปราสาทพนมรุ้งของแท้เลยนะ อันนี้คือแนวของกำแพงนะครับ ศิลาแลงที่เขาคนโบราณเขามาเรียงเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ เป็นแนวยาวเนี่ย เฮ้ยมันมีแต่เศษอิฐเต็มเลยเนาะ นี่ครับตามพื้นน่ะ เนี่ยที่ผมเคยมาถ่ายคลิปที่หนึ่งแล้วนะคลิป จำชื่อไม่ได้ตั้งนานแล้วนะคลิป อะไรสักอย่างอ่ะเกี่ยวกับ ความมหัศจรรย์ของพนมรุ้งอ่ะนั่นไงหน้าผาที่เขาคนโบราณเขาสกัดหินนะครับเอาไปสร้างปราสาทนะเป็นหินภูเขาไฟ มันมี หลายปล่องนะปากปล่องภูเขาไฟ อันนี้ก็ใช่นะที่เพื่อนๆเห็นขวามือ แล้วก็ที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ย เนี่ยครับแนวบันไดนะแนวบันไดลงไปครับ แบบบารายนะมันมีรอบ มันมีรอบบารายนี่เลยนะบารายที่เป็นอดีตปากปล่องภูเขาไฟนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเห็นมาว่ามันมี กำแพงนี่ด้วยนะ เนี่ยเหลือเป็นบางส่วนนะ แสดงว่าแต่ก่อนมันเป็นกำแพงล้อมรอบ บารายนี่อย่างเงี้ยนี่ นี่ครับ มันก็พังไปตามอายุนะก็เหลือเป็นบางส่วน เนี่ยตรงนี้ก็ยังเห็นเป็นช่วงเป็นเดินเป็นขั้นบันไดลงไปอยู่นะ มีแต่คนผูกเปลนอนเลยครับ รอบเลยเออเนี่ยมองมุมนี้ยังสวยเลย เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมสันนิษฐานว่าเป็นปากทางเข้า เมืองใต้ดินนะครับ เฮ้ยใครอยากดู อยากรู้รายละเอียดนะไปดูคลิป เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะ เนี่ยครับแนวกำแพงมันน่าสนใจจริงๆเลยนะ แสดงว่า บารายอันเนี้ยอดีตปากปล่องภูเขาไฟอันนี้จะต้องสำคัญมากเลย เพราะว่ามีการก่อสร้างเนี่ยครับแนวกำแพง ที่แสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญถึงขนาดนี้ เฮ้ยมันอยู่เป็นระยะระยะเนาะมันก็เหมือนกัน จริงมันมีรอบบาดาลเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมทางนู้นก็มี โอ้แสดงว่ามันมี ความสวยงามมากเลยนะในอดีตมันเป็นทางลง บ่อน้ำแบบสาโนดาตหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยสาโนดาตอะ คือฝูงปลานั้นสีดำๆอย่างกับหลังพญานาคเลยครับ ข้อสังเกตอันหนึ่งนะครับที่ผมนำไปเปรียบเทียบกับ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองพระนครนะครับ ก็คือสระสรองนะครับหรือสระสงนะครับอยู่ตรงข้ามกับปราสาทบันเตยกระเดยนะครับ สถาปัตยกรรมที่เห็นด้านหน้านั้นคือสระสรอง เป็นสระน้ำโบราณที่กษัตริย์ขแมร์ใช้อาบน้ำชำระร่างกายนะครับก่อนที่จะเข้ามาไหว้พระสักการะในวัดโบราณแห่งนี้นะครับ นี่คือปราสาทที่ชื่อว่าบันเตยกระเดย สร้างในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด และที่สระสรองนี้นะครับตอนที่กรมอัปสรานะครับสูบน้ำออกในปี สองพันยี่สิบ เดือนห้า วันที่สี่นะแต่ว่าข่าวที่ผมนำมาลงจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยวันที่เจ็ดแต่ว่าตอนวันที่สี่เนี่ยเขาขุดลอกลงไปนะครับ แล้วก็เจอเต่า เต่าตัวนี้นะครับมีความกว้างประมาณ ห้าสิบหกเซนติเมตรยาวหนึ่งเมตรนะครับก็ที่หลังของเต่านะครับ จะมีฝาปิดนะครับข้างในเป็นห้องนะครับพอกรมอัปสราเปิดเข้าไปนะครับจะเจอปริซึม ในปริซึมเนี่ยจะหล่อเลี้ยงด้วยน้ำมันพืชชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะสามารถเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้นะมีคลิปวิดีโอเยอะแยะเลยที่ถ่ายตอนที่เปิด ห้องที่อยู่หลังเต่านี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เจอปริซึมอยู่ข้างในนะครับหินเขี้ยวหนุมานนะครับเป็นหินที่มีลักษณะใสสีขาวนะครับเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนะแล้วก็มีการพบตรีศูลนะครับของพระศิวะด้วย แล้วก็เจอพญานาคหินทรายแกะสลักนะครับทางกองโบราณคดีกรมอัปสราของกัมพูชานะครับดูพิเคราะห์จากศิลปะแล้วนะครับคาดว่าทำขึ้นในคริสตศตวรรษที่สิบนะครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีมาแล้วนะ อันนี้ความแตกต่างระหว่างศิลาแลงกับหินภูเขาไฟนะ อันนี้เป็นหินภูเขาไฟ เนี่ยอันนี้ศิลาแลงนะครับ คนละ แบบนะคนละชนิดนะ มองเห็นอดีตเลยนะที่รุ่งเรืองสวยงามของตรงนี้เลยนะ มีกำแพงแบบนี้นะ หนาประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรเลยนะกำแพงอันนี้ ล้อมรอบอันนี้ ไปไปเดินดูที่อื่นต่อดีกว่า เพื่อนๆดูแนวบันไดรอบนะมันยังอยู่แต่มันพังนะครับแล้วก็กำแพง แสดงว่าถ้ามีการสร้างกำแพงล้อมขนาดนี้แสดงว่า บารายอันนี้จะสำคัญมากเลยนะมันจะต้อง เป็นที่ที่สำคัญถึงขนาดต้องทำกำแพงเนี่ยอย่างแบบนี้ ที่สวยงามปราณีตถึงขนาดนี้ล้อมอ่ะ เราดูต่อครับ จนตอนนี้ผมก็ยังคิดชื่อคลิปที่ผมเคยทำไม่ออกนะ ที่อธิบายเกี่ยวกับถ้ำที่ถูกปิดเอาไว้ตรงนู้นนะตรงหน้าผาตรงนู้นนะ ปากปล่องมีหลายปล่องนะอันนั้นก็เป็นอีกปากปล่องหนึ่ง อันนี้ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะว่าสมัยก่อน จุดที่มันเป็นแหล่งกำเนิดครับเป็นตาน้ำจริงๆนะครับของภูเขาพนมรุ้งครับที่เป็นสายน้ำอ่ะ ก็คือตรงนี้นะ เนี่ยแต่ทุกวันนี้มันไม่มีป่าสมบูรณ์แล้วครับมันแห้งหมดแล้ว แนวแนวแนวการไหลของสายน้ำยังอยู่เลยนะเนี่ย ที่เป็นสายงามอันเนี้ย ไทรนี่มันใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าปากปล่องภูเขาไฟอันนี้ ก็ถูกคนโบราณ ตัดแต่งเหมือนกันนะแต่ไม่มีแนวศิลาแลงรอบเนาะ มีอยู่อันใหญ่นั่นแหละ นี่นะท่านผู้ชม จุดกำเนิด สายน้ำ ที่มาจากเมืองพนมรุ้งนะวันนี้ก็ แห้ง เหลือเท่านี้แต่ว่าก็ยังมีอดีตอันรุ่งเรืองให้เราได้มอง พอมองเห็นนะเนี่ยร่างมันอะ ที่เคยอยู่ในน้ำอะ เนี่ยที่คล้ายๆป่าโกงกางอะ เฮ้ย อันนี้มันชิ้นส่วนปราสาทนะเนี่ย มาอยู่นี่ได้ยังไง ท่านผู้ชมครับตลอดทางนี่เลยนะมันจะมีแต่กระเบื้องมุงหลังคาเลยนะ มากมายก่ายกองเลยนะใครชอบเก็บอันนู้นอันนี้เล่นนะมาที่นี่สนุกเลย มันตลอดแนวถนนเสานางเรียงนี่เลยนะเนี่ยครับที่เห็นเนี่ย บางทีผมคิดว่ามันเคยมีหลังคาปกคลุมมาก่อนหรือเปล่านะ คือสมัยก่อนเวลาคนที่มานมัสการเทพเจ้านะครับเนี่ยเดินบนถนนเนี่ยเสานางเรียงเนี่ย มันจะมีอาคารที่มุงด้วยกระเบื้องนะครับ คลุมอีกทีหรือเปล่านะเพื่อไม่ให้ร้อนนะ เพราะว่าตลอดขั้นบันไดที่ขึ้นปราสาทนะครับมันจะมีเสานะแนวหลุมเสานะครับ คือไม่โดนแดดแน่นอนนะขึ้นไปถึงปราสาทนะไอ้ทางนี้ก็ต้องเหมือนกันแหละเนี่ยเพราะว่า เนี่ยเจอ เศษกระเบื้องครับตลอดเลยนะ แบบนั้นนะ มันเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับพวกกระเบื้องมุงหลังคาน่ะไอ้รองกับกล้วยที่ ผมไปถ่ายที่วังเจ้าหญิงอรพิมอ่ะเนี่ยครับ มองอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าเขากวาดลงมาข้างๆเนี่ย ถ้ามาข้างๆอ่ะตรึม เนี่ยมีแต่กระเบื้อง นี่ครับมีแต่กระเบื้อง เนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย ใช่แหละ อาจจะมีหลังคาคลุม เมื่อสักครู่นี้นะครับผมไปถ่ายแนวกำแพงที่หลงเหลืออยู่บ้างบางส่วนนะครับ รอบบารายอดีตปล่องภูเขาไฟนะครับ เนี่ยมันถ้ามันสมบูรณ์มันก็จะเป็นแนวอย่างเงี้ยรอบเลยนะ อันนี้ก็เหลือเป็นบางส่วนเหมือนกันนะไม่ได้เหลือ รอบนะเนี่ยจะเป็นเหมือนดอกเห็ดเนี่ยครับ เนี่ยรอบบารายเลยอย่างเงี้ย แสดงว่าตรงนั้นจะต้องเป็นที่ที่สำคัญมากๆเลย จะจะต้องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับพวกพลังงานนะครับพลังงานที่มัน มีอานุภาพมากๆอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย อันนี้ก็เหลือเพียงบางส่วนแต่ว่าถ้ามันสมบูรณ์จะสวยมากเลยนะ เนี่ยรอบบารายผมจะเคยมีอย่างนี้มาก่อน บางทีผมคิดว่าในบารายนั้นแต่ก่อนมันต้องมีปราสาทพอนะ อาจจะเป็นศาลากลางน้ำครับ นี่ไงกระเบื้องรองกลับด้วยอันนี้โค้งเลยนี่ อันนี้ความโค้งยังอยู่เลยเนี่ยเพื่อนๆ ดูดิ อันนี้คือด้านบนนะไอ้สอบด้านที่มันสอบเข้า อันนี้คือบานออกเป็นด้านล่าง อันนี้คือตัวคว่ำครับมันจะมีตัวหงายอีก ตัวคว่ำ เนี่ยเหมือนที่วังเจ้าหญิงอรพิมเลย ไอตัวหงายมันน่าจะเป็นสีดำแหละเนี่ย ตัวหงายสีดำ ตัวหงายสีดำครับ สีตัวคว่ำสี สีเนี่ยแต่อาจจะเคลือบเลยนะแต่สีเคลือบมันออก เดี๋ยวเราวางเล่นๆครับ อันนี้ตัวคว่ำ คว่ำหงายคว่ำหงาย ใช่แหละตรงนี้ทั้งหมดเลยมันเป็นมีหลังคาคลุมหมดนะ ใครจะมาเดินร้อนๆเนาะสมัยก่อนเนาะ ท่านผู้ชมครับขอบคุณมากนะ ที่รับชมจนจบรายการนะวันนี้นะ วันนี้มันอากาศร้อนมากเลย thank you.